ไปคุยกับคนเกาหลีต้องเอาเรื่อง MBTI เข้ามาพูดแน่นอน 100% MBTI เป็น ทดสอบบุคลิกภาพของตัวเอง เวลาไปเจอใครก็ถามก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน ผมเข้ากับคุณได้ไหม เวลาจีบกันก็ถามแน่นอนครับก็คือว่าเฮ้ย รู้จัก MBTI หรือเปล่า MBTI ของเธอคืออะไรของผมจะเป็น INTJ นะครับก็คือเป็นคนที่ introvert นิดนึง ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ based on ความจริง คือถ้ารู้ MBTI ฝั่งตรงข้ามผมเองก็จะปรับตัวให้เข้ากับเขาได้เร็วขึ้นแค่นั้นแหละ สวัสดีครับ 안녕하세요 ผมชื่ออันพาดาหรือว่าเรียกว่าพาดาก็ได้นะครับ อายุ 25 ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น graphic designer พร้อมกับทำสตาร์ทอัพอยู่ด้วย ผมเองเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีครับ ก็คือเกิดที่เมืองไทยนี่แหละ แล้วก็ถึงช่วงจบม.ปลายไป ผมก็ออกไปต่างประเทศเลย ไปเรียนที่ญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็เพิ่งกลับมาไทยปีนี้ครับ ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งเกาหลี ก็เลยมีความเป็นสไตล์เกาหลีในตัวอยู่แล้ว คือผู้ชายเกาหลีเนี่ยจะแต่งตัวเนี้ยเป็นปกติ เพราะฉะนั้นสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะดูสะอาดนะครับ ไม่แบบ รุงรังแบบว่าดูดีด้วย อย่างพาดาเองเวลาจะออกจากบ้านก็คือแต่งหน้าอย่าง skincare โลชั่นกับ whitener แล้วก็เซ็ตผม แล้วเวลาแต่งตัวใช่มันก็ไม่อยากจะใส่สีที่มันไม่เข้ากับตัวเราใช่ไหมคนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปทดสอบทำ personal color เป็นการทดสอบว่าเราเข้ากับโทนสีเสื้อผ้าแบบไหน แล้วที่สำคัญที่สุดเวลาจะไปคุยกับคนเกาหลีต้องเอาเรื่อง MBTI เข้ามาพูดแน่นอน 100% MBTI เป็น ทดสอบบุคลิกภาพของตัวเอง เวลาไปเจอใครก็ถามก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน ผมเข้ากับคุณได้ไหม เวลาจีบกันก็ถามแน่นอนครับก็คือว่าเฮ้ย รู้จัก MBTI หรือเปล่า MBTI ของเธอคืออะไรของผมจะเป็น INTJ นะครับก็คือเป็นคนที่ introvert นิดนึง ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ based on ความจริง คือถ้ารู้ MBTI ฝั่งตรงข้ามผมเองก็จะปรับตัวให้เข้ากับเขาได้เร็วขึ้นแค่นั้นแหละคือเวลาผมมีแฟนผมก็จะดูแลหมดครับ ถ้าเวลาออกไปเที่ยวหรือว่าไปกินข้าวที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเตรียมช้อนส้อมวางทิชชู่อะไรเงี้ยน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะตึ๊ดๆๆๆไปเองแล้วถ้าแฟนกินแล้วที่ปากหรือที่หน้าผมก็จะทิชชู่มาแบบ นิดนึงให้เขาอย่างเงี้ยคือ you have to focus on me and I will focus on you แล้วผมก็ฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับ คิดถึงอะเรียกว่า보고 싶어แต่ถ้าผมเป็นคนที่คุณรอ อย่าลืมเปิดไฟไว้นะครับ
เอาล่ะตอนนี้สาวโสดดับไฟไป10คน เหลือ20คน
เหมือนว่าคะแนนความนิยมของคุณเนี่ยมันจะหดหายไปตอนที่คุณพูดถึงเรื่องความสำอางในการใช้เวลาแต่งตัวต่างๆ
คุณเชื่อไหมว่าในปี 2025 เนี่ย New Year Resolution ของผมอย่างหนึ่งก็คือการอยากดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อย เพราะที่ผ่านมา ไอ้เน็กเนี่ย สบู่ก้อนเดียวหัวยันครับ
แล้วเขาก็ไม่ใช้สบู่ล้างหน้า <laughs> สระผมกันนะ
ไม่ก็ฟอกหน้าก่อนแล้วก็ลงไป
เคยมีไหมที่ลืมแล้วก็คือข้างล่างย้อนขึ้นมา
ก็อาจจะต้องคอยดึงบ้าบอคุยอะไรกัน แต่ที่น่าสนใจใน VTR ก็คือรหัสบุคลิกภาพมันเป็นที่นิยมในเกาหลีเลยครับ MBTI
อย่างคนไทยจะชอบแบบดูดวงกันใช่ไหมครับดูดวงกันดู
เอาวันเดือนปีเกิด
นี่อย่างแม่หมอเนี่ยก็ดูดวงดูไพ่วันเดือนปีเกิดแต่ในเกาหลีเขาจะมีแบบทดสอบบุคลิกภาพ
ใช่
MBTI
MBTI